เรามาดูฉากที่ศิษย์ใหม่ชองมยองกำลังเดินทางไปกับอุนกอมนะคะตรงเส้นทางไปหุบเขาฮวาซาน
ครับ คือท่าทีชองมยองตอนนั้นมันดูแปลกๆนะ ไม่เหมือนเด็กเลย ไม่กลัวอะไร ออกจะเบื่อเบื่อด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ถามถึงหอแพ็กแมร์ขึ้นมา
อุนกอมก็อธิบายไปว่า หอนี้เหมือนสร้างมาเพื่อรวมศิษย์ใหม่ฝึกพร้อมกันไปเลย
ซึ่งมันต่างจากระบบเดิมของฮวาซานที่เป็นอาจารย์ศิษย์แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบเดิมนี่ถือเป็นรากฐานสำคัญเลยนะ การเปลี่ยนมาใช้หอแพ็กแมนเนี่ย มันก็เหมือนสะท้อนว่าสำนักอาจจะกำลังตกต่ำลง
อุนกอมเองก็สังเกตเห็นชองมยองนะคะว่าดูเป็นเด็กที่สุขุมกว่าวัย ดูน่าสนใจ
ครับ ขณะเดียวกันชองยองเองเขาก็คิดประเมินสถานการณ์ในใจเหมือนกันนะ
เขามองเห็นอะไรบ้างคะ
เขามองว่าเฮ้ยคนในฮวาซานมันน้อยลงไปเยอะเลยนี่หว่า อาจารย์เก่งๆสงสัยทิ้งสำนักไปเยอะแล้วแน่
ก็เลยต้องเปลี่ยนระบบการสอนมาใช้ฝึกรวมที่หอแพ็กแมแทน เพราะคนสอนไม่พอ
ๆใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ถึงจะรู้สึกแบบไม่ค่อยดี แต่เขาก็พอเข้าใจได้ว่ามันคงจำเป็นจริง ๆ นั่นแหละ
พอทั้งสองคนไปถึงลานฝึกที่ 3 ก็เจอภาพที่ไม่คุ้นตาเลยสำหรับฮวาซานยุคเก่านะคะ
ครับ เจอศิษย์รุ่น 3 เยอะมากกำลังยืนฝึกเพลงดาบพร้อมๆ กันหมดเลย เป็นกลุ่มใหญ่
ต่างจากเมื่อก่อนที่ค่อนข้างจะให้อิสระในการฝึกมากกว่านี้
ๆ ใช่ครับ แล้วดาบที่ฝึกกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าดาบ 6 ประสาน หรือชื่อเต็มๆก็ดาบ 6 ประสานแท้จริง
อ๋อ ดาบหกประสาน
อุ่นกอมก็บอกว่ามันเป็นวิชาพื้นฐานที่ปรับปรุงใหม่ ให้มันใช้ได้จริงมากขึ้นอะไรทำนองนั้น
ตอนนั้นอุนกอมอยู่เหมือนจะคิดว่าชองยองคงทึ่ง หรืออาจจะกลัวที่เห็นเขาฝึกดาบจริงกัน
ครับ แต่ความคิดชองมยองนี่ไปคนละทางเลย
คิดยังไงคะ
ชองมยองกลับมองว่าเฮ้ยสอนแบบนี้มันผิดหลักการมากๆเลยนี่หว่า
ผิดหลักการ
ครับ เขาเปรียบเทียบเหมือนเอาปรัชญาลึกๆเนี่ยไปสอนเด็กที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ คือพื้นฐานยังไม่แน่น แต่ไปสอนขั้นสูงแล้ว
ใช่ประมาณนั้น คือถึงจะเข้าใจว่าสำนักคงลำบาก คงสิ้นหวังแล้วจริงๆเนี่ยแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะไม่พอใจวิธีสอนแบบนี้
แล้วด้วยความไม่พอใจนั่นแหละค่ะเลยเผลอพึมพำความคิดออกมาเบา
ครับ เกือบซวยเลยศิษย์คนอื่นหันมามองกันหมด เกือบโดนศิษย์รุ่นสองลงโทษไปพร้อมกับคนที่วอกแวกซะแล้ว
ๆ แล้วชองมยองก็เงยหน้ามองศิษย์รุ่นสองที่กำลังสาธิตบนเวทีอยู่
ครับ แล้วก็ถอนหายใจออกมา คือคิดไปถึงเรื่องฟื้นฟูฮวาซานแล้วมันดูแบบยากมาก
ยากยังไงคะ
ก็คือตอนนี้ไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งคน แล้ววิชาที่สอนกันอยู่ ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ของแท้ดั้งเดิมอีก
โห ดูแย่เลยนะคะ
ครับ เขาก็เลยลองถามศิษย์รุ่น 3 ข้างๆ ดูว่า ลำดับการเรียนวิชาดาบนี่เป็นยังไง
แล้วได้คำตอบว่ายังไงบ้างคะ
ก็ได้คำตอบว่าพอฝึกดาบ 6 ประสานจบ ก็จะไปเรียนดาบ 7 ปราด แล้วก็เพลงดาบโซชอง
อืม แล้วก็
แล้วสุดท้ายก็จะเป็นวิชาที่เหมือนเป็นสุดยอดของยุคนี้แล้วคือดาบเร้นลับแทอือ
แต่ทีเนี้ยชองเหมียงถามถึงวิชาดาบในความทรงจำของเขา ที่เขาคิดว่าเป็นแก่นแท้ของฮวาซาเลยนะ คือเพลงดาบ 24 กระบวนท่าบุปผาชาติ
ใช่ครับ พอถามชื่อนี้ไปเท่านั้นแหละคำตอบที่ได้กลับมาคือ
คืออะไรคะ
ศิษย์คนนั้นบอกไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย แล้วก็ไม่มีวิชาดาบนี้ในวาซานด้วย
โอ้โห ชองยงนี่คือตะลึงไปเลยแล้วก็โกรธมากด้วยใช่ไหมคะ
ครับ โกรธจัดเลย ภาพอดีตมันผุดขึ้นมาเลย ตอนที่เขาเคยคุยกับศิษย์พี่ว่า ไอ้ดาบเล่นลับแทอื่นเนี่ย มันไร้ประโยชน์จะเอาออกจากธรรมเนียมวิชาด้วยซ้ำ
แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นวิชาสำคัญที่ศิษย์รุ่นใหม่ต้องมาเรียนกัน
ใช่ครับ กลายเป็นแบบนั้นไป ความรู้สึกสิ้นหวังนี่ถาโถมเข้ามาเลย ความตั้งใจที่จะฟื้นฟูสำนักนี่มันดูแบบห่างไกลมาก
ความคับข้องใจคงอัดแน่นน่าดูเลยนะคะ
ครับ แทบจะล้มลงไปตรงนั้นเลย แต่ว่า
แต่ว่า
ทันใดนั่นเองศิษย์รุ่นสองบนเวทีตะโกนเสียงดังเลย ถามว่าใครคุยกัน
อ้าวซวยแล้วสิคะ
ครับศิษย์คนที่ชองยงเพิ่งคุยด้วยเมื่อกี้ ก็รีบชี้มาทางชองยงเลย เหมือนแบบโบยไว้ก่อน
ท่ามกลางความเงียบตอนนั้นก็เห็นแล้วว่าเส้นเลือดบนหน้าผากชองยงนี่ปูดขึ้นมา
ครับ บ่งบอกเลยว่าโกรธจัด แต่กำลังพยายามสะกดกลั้นอารมณ์ไว้อย่างเต็มที่แล้ว